เปลี่ยนยางมิชลินมาได้ประมาณ 2,000 โลเองนะ เป็นมิชลิน Primacy 4 ปี 24 เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาได้เดือนเดียวยางใหม่เอี่ยม แบตเตอรี่ มีประวัติเปลี่ยนที่ศูนย์แล้ว น่าจะเปลี่ยนหลักเดือนนี้เองของเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะฮะ เหมือนเดิมไม่มีขยับนะ เริ่มจากน็อตฝากระโปรงนะครับ มาน็อตแก้ม นะ ไม่มีไข สวยจริงๆ เป็น Altis 1คันที่ห้องเครื่องค่อนข้างสวยใสมากนะครับ พลาสติกที่บังแดดยังไม่ได้แกะเลยนะ แล้วก็พวกพรมหลังคาอะไรสภาพสวยนะครับนี่นะฮะ อุปกรณ์อยู่ครบยางอะไหล่ไม่เคยถอด เป็นกันสาดแท้ของ Toyota Altis แท้เลยนะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ คือใต้ท้องนะฮะ รถที่ของผมในทุกคันที่เอามาต้องผมคัดเลย ต้องไม่มีสนิมนะฮะ แล้วไม่มีขี้เกลือ แล้วชัดซีต้องไม่มีการพ่นบอดี้ชูทมาเนี่ยต้องแห้งๆ ใสๆ อย่างนี้เลยนะฮะ สวัสดีครับผม แม่ห่างหายกันไป 2-3 อาทิตย์ได้นะ พอดีรถไม่ค่อยมีครับ นานๆจะคัดสวยๆมาให้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามีรถเก๋งเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับ ก็เป็นรถยอดนิยม รถตลาดยอดนิยมเป็น Corolla Altis 1.8E ปี 2014 นะครับ ไมล์ 130,000มือเดียวป้ายแดง เป็นรถของเพื่อนผมเองเลย เพื่อนที่ใช้มาตั้งแต่ ป้ายแดงนะฮะ แล้วก็เรียนมาด้วยกันเรียนสาธิตเกษตรมาด้วยกัน เขาขาย ไปเปลี่ยนเป็น Fortuner นะฮะขยับไซส์นะครับ ก็คันนี้ เป็นรถสีบรอนซ์เงิน สีติดเดิมทั้งคันนะน็อตไม่ขยับรถไม่มีชน แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดเป๊ะนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวให้พาดูรายละเอียดรอบๆคันดูก่อนนะฮะ อ่ะดูรอบๆคันดูก่อน ก็ลักษณะรถเนี่ย ผมจะบอกเลยว่ามันใสนะ สีสันสวยเต็มเลยนะครับตำหนิแทบไม่มีนะคันนี้สีติดเดิมหมดนะฮะ อ่ะดูรอบๆคันก่อน สวยเดิมนะ ไม่ได้ใส่สเกิร์ตอะไรนะเดิมๆ ฟิล์มก็ผมลอกออกให้แล้วเพราะฟิล์มมันมีอายุพอลอกออกแล้วก็ใสเลยทีนี้ ส่วนตัวรถจะมีตำหนินิดนึงตรงประตูฝั่งนี้นะครับเป็นรอยหน่อยหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ คันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมิชลินมาได้ประมาณ 2,000 โลเองนะ เป็นมิชลิน Primacy 4 ปี 24 เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาได้เดือนเดียวยางใหม่เอี่ยม รถมีประวัติศูนย์เป๊ะทุกระยะเพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อ 2,000 กว่าโลนี่เหมือนกัน ใช้กันอีกยาวๆนัดเข้าสู่ที่ประมาณกันยาตุลาปีนี้ครับ นะ อันนี้รายละเอียดรอบๆรถกระจงกระจังหน้าไฟเฟยเลยใสเลยนะฮะสีสันสวยติดเดิมหมด พร้อมๆเลยนะครับโอเคนี่เป็นรายละเอียด รอบๆตัวรถก่อนเดี๋ยวพาดูส่วนอื่นต่อโอเคครับ เดี๋ยวพามาดู รายละเอียดห้องเครื่องนะครับ สายปิ๊งนะฮะ คือคันนี้เป็น Dual VVTi เป็น 1,800 Dual VVTi นะฮะแล้วก็ห้องเครื่องเดิมแบตเตอรี่ มีประวัติเปลี่ยนที่ศูนย์แล้วน่าจะเปลี่ยนหลักเดือนนี้เองของเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็น็อต ที่ตัวถังนะฮะเหมือนเดิมไม่มีขยับนะ เริ่มจากน็อตฝากระโปรงนะครับมาน็อตแก้ม นะไม่มีไขนะครับ เม็ดอาร์คฝาเฟสอาร์คซุ้มโช้คเลยอยู่ปกตินะครับ คานหน้าไม่มีไขนะครับเป็นสี บอลเงินเดิมหมดนะครับ นะฮะ เนี่ยยันน็อตแก้มน็อตฝากระโปรง นะถ่ายดูไม่มีไขเลยนะครับห้องเครื่องแห้งเดิมไม่มีเยิ้มนะครับอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดทำ ตามปกติทั่วไปนะฮะ ไม่ได้รื้ออะไรมาล้างก็คือล้างแค่ทำความสะอาดปกตินะครับสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์ระบบปรับอากาศอะไรยังอยู่นะฮะฝากระโปรงเดิมหมด สวยจริงๆเป็น Altis 1คันที่ห้องเครื่องค่อนข้างสวยใสมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะฮะ โอ้อากาศร้อนมากช่วงนี้แต่ Altis เนี่ย แอร์เย็นอ่ะนี่สตาร์ทเครื่องก่อน นี่เครื่องเดินเบาแบบไม่เปิดแอร์นะนิ่งกริบ ดูแลทุกหมื่นโลตามระยะในศูนย์เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติครับเปี้ยหมด นะฮะ ใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ตลอดอ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ฟัง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แอร์เย็นมาก แอร์เย็นมากเหมาะกับหน้าร้อนมากเหมาะกับประเทศเรามากเนี่ยเปิดแอร์ละ เปิดแอร์เสียงก็ยังเงียบนะครับทุกอย่างทำงานปกติพัดลมหม้อน้ำคอมแอร์อะไรทำงานปกตินะครับ นี่แล้วขับดีมากมาลองขับกันได้กงเกียร์เปลี่ยนนิ่มแล้วขับดีจริงๆประหยัดน้ำมันมากด้วย อ่ะอันนี้เป็นรายละเอียดห้องเครื่องคร่าวๆเดี๋ยวมาลองขับลองดูกันที่บ้านได้นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวปิดฝาห้องเครื่องเดี๋ยวดูส่วนอื่นกันต่อ อ่ะเดี๋ยวพามาดูภายในนะครับภายในก็รุ่นนี้ 1.8e มันจะไม่ใช่แอร์ดิจิตอลนะมันจะเป็นแอร์มือบิดนะครับ แล้วก็วิทยุก็เป็นวิทยุ CD MP3 ปกตินะครับพวงมาลัยจะมีฟังก์ชันมีระเบาดังวิทยุเปลี่ยนช่องได้เปลี่ยนโหมดวิทยุอะไรได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ตอนนี้ 138,700 กว่าโล นัดเข้าศูนย์อีกทีรู้สึกจะ 146,000 กิโลนะ แล้วก็ไม่มีอะไรคอนโซลเนี่ยไอ พลาสติกที่บังแดดยังไม่ได้แกะเลยนะแล้วก็พวกพรมหลังคาอะไรสภาพสวยนะครับ พวกคอนโซลอะไรไม่มีแตกนะฮะสภาพสวยคงหัวเกียร์ เบาะก็รุ่นนี้จริงๆมันจะเป็นเบาะผ้าแต่ว่า เจ้าของเดิมก็ทำก็เป็นหน้าสัมผัสหนังแท้นะแล้วก็ด้านหลังเป็นเบาะหนังเทียมแต่ว่าหน้าสัมผัสตรงเบาะหน้ามันเป็นหนังแท้ แต่ส่วนเบาะหลังเป็นหนังแท้ครับคือหมายถึงว่าหน้าสัมผัสหลังแท้หน้าแท้แต่ว่าส่วนหลังเบาะมันจะเป็นเทียมแค่นั้นเองนะฮะ ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะฮะว่านั่งสบายส่วนแอร์เย็นมากรุ่นนี้แอร์เย็นจริงเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ก็ไม่มีอะไรก็ Altis เป็นรถที่นั่งสบายนะครับ ข้างหลังนั่งสบายมาก ก็แท็กซี่ก็เลยชอบใช้ก็เพราะอย่างเงี้ยนะฮะก็เหมือนทุกคันนั่งข้างหลังสบายแล้วก็ ข้างหลังก็สภาพยังสวยอยู่นะครับ ไม่มีอะไรบ่งเบาะหรือว่าพรมอะไรก็สภาพยังดีอยู่นะครับ ก็เบาะบางหนังอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบางจุดบ้างนะครับแต่โดยรวมก็ยังสวยเดิมดีอยู่ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูฝาท้ายกันเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดู ฝาท้ายก็กว้างขวางมีถาด ไอ้รองกันอะไรต่ออะไรนะฮะแล้วก็นี่นะฮะ อุปกรณ์อยู่ครบยางอะไหล่ไม่เคยถอดไอ้ตัวแม่ลงแม่แรงอะไรคู่มือแล้วก็พวกเครื่องมืออะไรอยู่ในนี้อยู่ครบหมดนะครับ นะแล้วก็ข้างหลังไม่มีโดนเนี่ย พวกซีลไข่ไก่อะไรยังอยู่เนี่ยนะซ้ายขวาแล้วก็เนี่ย ซีลตรงนี้เนี่ยยังอยู่นะ เขาเรียกซีลไข่ไก่นะครับรถไม่มีชน เนี่ย น็อตฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงไม่มีไข นะครับเนี่ยดูมายันยางรางน้ำตรงนี้ นี่นะฮะ แล้วก็รางน้ำตรงนี้แล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ ก็ ที่ใส่สัมภาระ ใหญ่โตดีแล้วข้างในสภาพดีก็ไม่ค่อยได้ขนของอะไรเท่าไหร่พรมเลยยังเอี่ยมอยู่เลย นะฮะ ข้างหลังประมาณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวดู ส่วนอื่นกันแล้วก็ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับลืมพูดไปตอนพูดเรื่องภายในเมื่อกี้ก็คันนี้เช็คศูนย์ตลอดแล้วก็จะมีคู่มือครบกุญแจอันนี้กุญแจสำรองนะส่วนตัวจริงก็จะอยู่ที่ตัวรถพอดีผมสตาร์ทรถอยู่นะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยเขานัดเข้าศูนย์ครั้งต่อไป 146,655 กิโลนะฮะตอนนี้ไมล์ 138,070 138,763 กิโลนะฮะ รถเช็คศูนย์ตลอด มีประวัติเป๊ะหมดนะฮะที่ศูนย์ทุกหมื่นโลเลยนะครับแล้วก็อันนี้ใบเปลี่ยนยางที่ B-Quik นะครับใบรับประกันยางเพิ่งเปลี่ยนไปได้2 เดือนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันได้ทุกอย่างอยู่ครบหมด ใช้ต่อได้เลยอ่ะไม่ต้องไปซ่อมไปเก็บงานอะไรแล้วอาจจะไปติดฟิล์มเพิ่มหน่อยเพราะว่าฟิล์มเดิมมันเก่าแล้วผมได้ลอกออกให้มันดูใสๆนะครับส่วนใครซื้อไปอยากจะติดฟิล์มแบบไหนกันก็ตามสะดวกเลยนะครับ โอเคนะประมาณนี้ครับผม แล้วก็คันนี้กันศาสตร์เป็นกันศาสตร์แท้ของ Toyota Altis แท้เลยนะครับทั้ง4บานเลยนะ สภาพยังสวยเดิมอยู่กันสาดแท้เป็นสีออกติดชานะครับเป็นสีชานะฮะ ทั้ง4บานเลยนะครับ เนี่ยเป็นกันสาดแท้4บานเลย สวยๆเลย แล้วก็จะมีข้างหลังมีปลายท่อด้วยนะครับก็เป็นปลายท่อแท้ของ Toyota เหมือนกันนะเป็นปลายครอบท่อปลายแท้นะฮะโอเค เดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูซอกประตูทั้ง4บานนะครับ ซอกประตูก็จะแห้งเดิมนะฮะ ทุกบานเหมือนเดิม นะฮะเนี่ยน็อตประกับประตูไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับซีลประตูเดิมหมดนะครับซีลประตูเลยเดิมหมดแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะโอเคนี่ประตูหน้าขวานะต่อไปประตูหน้า ประตูหน้าขวาต่อไปประตูหลังขวา นี่นะครับให้ดูสติกเกอร์ดูตะเข็บตามประตูนะ นี่นะฮะ โอเค แห้งเดิมส่วนกระดูกฮูเดี๋ยวมาดึงดูที่บ้านใครจะซื้อมาดึงดูได้เลยผมจะไม่ดึงดูในคลิปดึงไปดึงมาเดี๋ยวมันเสียครับ มันจะช้ำหมดนะฮะแต่ว่าเป็นอาร์คเดิมทั้งคันแน่นอน นะครับนี่ให้ดูซอกประตูนะครับแห้งๆเดิมๆนี่ประตูหลังซ้ายนะครับ คือผมไม่เล่นรถชน แน่นอน ผมการันตีเลยผมขายมาหลายคันลองเข้าไปย้อนดูประวัติดูได้ครับเราไม่เล่นรถชนนะครับ แล้วก็ซีลเซิร์นประตูเนี่ยเดิมทุกคันนะฮะชนเข้าโครงสร้างเราไม่เอาเลย นะฮะ เนี่ยน็อตประกับเพจ ดูครบหมดนะครับ โอเค สี่บานสวยกิ๊บแห้งเดิมประมาณนี้ครับ แล้วก็สิ่งที่เน้นย้ำทุกคลิปเลยนะครับคือใต้ท้องนะฮะ รถที่ของผมในทุกคันที่เอามาต้องผมคัดเลยต้องไม่มีสนิมนะฮะแล้วไม่มีขี้เกลือแล้วชนชัสซีต้องไม่มีการพ่นบอดี้ชูทมาเนี่ยต้องแห้งๆใสๆอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยให้ดูกันเลย ครับเนี่ยใต้ท้องด้านหลังนะ ฮะ โอเคใต้ท้องด้านข้างฝั่งขวานะครับให้ดูกันนะครับ ใสๆแห้งๆเดิมๆอย่างนี้เลย โอเคใต้ท้องด้านหน้านะฮะ แห้งกริบ ไม่มีอะไรเยิ้มไม่มีอะไรซึมนะครับนี่ใต้ท้องฝั่งซ้ายนะ โอเคสวยงาม ครับก็สำหรับใครสนใจรายละเอียดรถคันนี้นะครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมโทรมาหาผมได้นะครับ เบอร์ผมลงไว้ด้านล่างนะครับเอกแล้วก็หรือเข้าไปดูที่เพจเราก็ได้ผมจะลงไว้ 175 CarHouse นะครับก็ผมก็ทำมานานแล้วเป็นเพจ Facebook นะก็จะมีเรื่องการซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยใครอยากอัปเดตไวเข้าไปดูใน Facebook นะครับแล้วก็ส่วนวันนี้คันนี้นะผมทวนอีกทีเป็น Altis ปี 2014 นะครับเครื่อง 1.8E นะฮะไมล์ 138,000 กิโลเมตรมือเดียวป้ายแดงรถไม่มีชนสวยเดิมเข้าศูนย์ตลอดยางใหม่ยางมิชลินด้วยยางมิชลินใหม่นะฮะ ประมาณนี้วันนี้เราเสนอขายที่ 269,000 บาทพอนะครับราคานี้ผมขอขายเป็นเงินสดก่อนนะ ฮะเพราะว่าขายไม่แพงอยากได้เป็นเงินสดแล้วก็ มันค่อนข้างคุ้มราคานี้ใครได้ไปคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากด้วย ใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมโทรมาหาผมได้เลยนะฮะหรือ add ไลน์เลยต่ออะไรมาแล้วก็พิกัดที่บ้านเราอยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลอง 4นะครับ แล้วก็ เดินทางมาได้หรือมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะฮะคุยกันรู้เรื่องชัดเจนผมไปส่งให้ได้หมดไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่องนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำรถ ในการหารถนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคันหน้าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวผมจะพยายามหาของดีๆรถดีๆมาให้ทุกคนนะครับวันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ